สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำที่ดินเปล่านะคะ ราคาถูกๆนะคะทุกท่าน บนเนื้อที่ แปดสิบ ตารางวาค่ะ มีโฉนด นสสี่จนะคะ สามารถโอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะคะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่ซอย ยี่สิบห้า ฝั่งซ้าย ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีนะคะ ใกล้เขื่อนป่าสักค่ะ ใกล้ตลาดนัด ใกล้โลตัส ใกล้เซเว่นนะคะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ลงจากถนนลาดยางไปเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ใกล้น้ำ ไฟและมีเพื่อนบ้านนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสน บาทเท่านั้นนะคะ พร้อมโอนนะคะ เนื้อที่ แปดสิบ ตารางวา ราคา สองแสน บาทพร้อมโอนค่ะ ท่านใดสนใจนัดชมที่ดินแปลงจริงกันก่อนได้เลยนะคะ ติดต่อเบอร์โทรตามใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกท่าน คลิกที่ชื่อคลิปนะคะ จะมีรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรเด้งขึ้นมานะคะ